เป็นนักแบดประเภทไหนกันบ้างครับ สายบุก สาย control หรือว่าสายรับ ถ้าเป็นสายบุก แนะนำให้ดูต่อนะครับคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าไม้ตัวนี้ VS FIRE 1000เป็นไม้แบดสายบุกครับ ในที่สุดนะครับแบรนด์ VS นะครับก็สปอนเซอร์ให้กับช่องเราแล้วนะครับ เย้ ขอบคุณมาก ๆ ที่สนใจช่อง plearn นะฮะแล้วก็ส่งอุปกรณ์มาให้ได้ใช้นะฮะโดยอุปกรณ์ในวันนี้ที่เขาส่งมาให้ได้ใช้นะฮะก็มีหลายอย่างนะฮะรองเท้าไม้แบตแล้วก็เสื้อผ้านะครับไม้แบตที่ส่งมาให้รีวิวในวันนี้นะก็จะเป็น VS Fire นะครับเป็นไม้บุกเลยน้ำหนัก 4U ก้านแข็ง และที่สำคัญผมลืมบอกไปว่าช็อปของ VS ตอนนี้นะครับมีมาเปิดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับที่สนามแบด CMI นะครับครั้งแรกนะครับที่มี VS เป็นช็อปใหญ่เข้าไปเปิดในสนามเลย ใครที่กำลังหาไม้แบตหาอุปกรณ์เสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยนำให้ไปที่ CMI เลยครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วก็ไป test ไม้ที่คอร์ต CMI อยู่เลยดีกว่านะครับถึงแล้วนะครับสนามแบดมินตัน CMI เราจะเอาไม้แบด VS Fire มา test กันที่นี่นะครับ แล้วก็เราจะมาดูช็อปกันว่า VS ของเชียงใหม่เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปลอง test กันก่อนแล้วก็ค่อยพามาทัวร์ช็อปทีหลังนะครับ เข้าไปกันเลยดีกว่าครับ ตะกี้ลองเอาไปตีลูก basic พื้นฐานนะครับตีดาดตีเซฟ สิ่งที่จับความรู้สึกได้สำหรับไม้ตัวนี้ก็คือ เป็นไม้ที่มีความแน่นในการออกลูกมาก แล้วก็เป็นไม้ที่มีความเขาเรียกว่า power ของไม้นะหัวหนัก เวลาเราส่งลูกไปค่อนข้างจะง่ายนะฮะยิ่งตีเซฟเนี่ยใช้แรงแขนก็ถึงหลังได้ง่าย แล้วก็พวกลูกดาดอาจจะต้องเน้นแรงข้อมือนิดนึงเพราะว่าไม้มันค่อนข้างที่จะหน่วงนะฮะถ้าใช้แต่แรงแขนอะไม้ช้านะครับ แต่ถ้าดีดข้อมือให้ไวขึ้นหน่อยเนี่ยลูกก็ออกไปโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตอนเอาไปน็อกเนี่ยนะก่อนจะลงเกมคู่เนี่ยนะก็ตีสบายครับลูกค่อนข้างที่จะมี power ที่ส่งออกไปจากไม้ได้เร็วแล้วก็แรงนะครับลูกเซฟก็ง่ายครับเซฟ fore เซฟแบ็คแฮนด์ตีกระแทกนิดนึงนะฮะใช้ข้อมือนิดนึงส่งแรงไปถึงหลังได้ง่ายมากๆไม่ได้แบบว่าจะต้องใช้แรงพิเศษหรือว่าใช้เทคนิคพิเศษในการตีเช่นเน้นข้อมือหรืออะไรเงี้ย แต่เราแค่ตีด้วยวงธรรมดาแล้วก็เพิ่มแรงข้อมือไปนิดหนึ่งนะฮะ ลูกก็ไปถึงหลังแล้วนะครับ ลูกตบอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะฮะ โยนมาลองให้ตบดูโอเคนะฮะตบวิถีดีมีความรุนแรงของลูก ลูกตัดสบายครับ control ซ้ายขวาง่ายๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยส่วนลูกหยอดเนี่ยอยากจะบอกว่านอกจากเกมบุกที่เป็นจุดเด่นของไม้ตัวนี้นะฮะการวางซ้ายวางขวาหน้าเน็ตไม้ตัวนี้ทำได้ดีเลยนะครับ character ของไม้เนี่ยเป็นไม้สายบุกนะครับที่มีน้ำหนัก 4U แล้วก็สามารถขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง 36 ปอนด์นะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขึ้นได้สูงขนาดนี้นะฮะพอมามองดูรายละเอียดรอบๆไม้เนี่ยเห็นแล้วก็ตกใจนะว่า ไม้แบบนี้เฟรมที่เป็นเฟรมทรง box ธรรมดาเนี่ย มันทนขนาดที่ว่า รับน้ำหนักได้ถึง 36 ปอนด์เลยเหรอแต่ว่าสำหรับผมแล้วนะครับ เวลาขึ้นเอ็นก็ไม่เคยเกิน 30 สักทีเคยครั้งหนึ่งเอาไปขึ้น 30 ตีไม่ได้เนี่ยใช้แรงเยอะมากดังนั้นแล้วตอนที่คุยกับ VS นะครับก็เลยขอให้พี่เขาขึ้นเป็นตัว NVS 5 นะครับที่น้ำหนัก 27 ปอนด์นะครับก็เป็นน้ำหนักที่ทั่วไปที่ผม ใช้ประจำแล้วก็ใช้จนชินนะครับส่วนไม้เนี่ยตัวเนี้ยผมก็ลอก grip เดิมออกแล้วก็พัน cushion แล้วก็เสริมตูดแล้วก็พัน overgrip ทับอันนี้ก็จะเป็น setup ไม้คร่าวๆที่ผมใช้นะฮะ พูดถึงเกมบุกของไม้เนี่ยใครที่เล่นหลังคอร์ตอยู่แดนหลังนะครับหายห่วงได้แน่นอนเพราะว่าไม้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่น้ำหนักลงที่หัว ตามสไตล์นะครับไม้ที่มีน้ำหนักที่หัวแล้วก็ก้านกลางค่อนไปทางแข็งเนี่ยก็บุกมันแน่นอนอยู่แล้วซึ่งคิดไม่ผิดครับ ลูกโยนขึ้นมาข้างหลังสบายมากในการกระโดดตบและการที่จะเค้นพลังงานจากไม้ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาเลยหนำซ้ำนะครับข้อดีของการใช้ไม้ตัวนี้วิถีของลูกยังพุ่งลงจิกกว่าไม้อื่นด้วยนะฮะใครที่อยากจะได้วิถีที่ดีขึ้น และตัวเองเป็นสายบุกอยู่แล้วนะครับ ลองมองรุ่นนี้ดูนะฮะน่าสนใจมากๆแต่ถ้าพูดถึงสำหรับไม้ตัวนี้เกมรับอาจจะเป็นปัญหาซึ่งอาจจะเป็นปัญหาสำหรับผมแต่ถ้าคนอื่นใช้ อาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับเรื่องของเกมรับแบบนี้อาจจะรับได้ยกทันหรือว่าไม่ได้เล่นเสี่ยงพอเขาจี้มาแล้วก็จี้กลับสุดท้ายยกไม่ทันครับตายนะฮะโดยไม้ตัวนี้เป็นไม้บุกหน่วงอยู่แล้วนะฮะ พอเอามาเล่นสไตล์แบบจุกจิกก็อาจจะได้แต่ว่าไม่เต็มร้อยนะครับ ส่วนรูปแบบเกมประเภทเดี่ยวนะครับใครที่ใช้ไม้ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าจะชอบเพราะว่าเป็นไม้ที่ให้ power ที่ดีแล้วก็เวลาเราเล่นเดี่ยวเราไม่ได้ต้องการความเร็วของไม้ขนาดนั้นนะฮะอยู่คนเดียวคุมทั้งสนามนะครับลูกมีเวลาในการเดินทางมากกว่าเล่นคู่ ทำให้เวลาเราจะเล่นช็อตต่างๆเราสามารถยกไม้มารอได้ไวขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับมีเวลาในการรอลูกมากกว่าเดิมนิดนึงซึ่งถ้าเอามาเล่นเดี่ยวแล้วผมคิดว่าโอเคไม่มีปัญหาเรื่องที่จะต้องกังวลว่าไม้มันหน่วงหรือว่าไม้มันช้า speed ไม่ทันเขานะครับเพราะว่าเกมประเภทเดี่ยวเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะตัดสินที่ power นะครับแล้วไม้ตัวเนี้ยมันได้เปรียบเรื่อง power อยู่แล้วผมมองว่าสบายๆนะครับสำหรับเกมเดี่ยว เรื่องต่อไปที่อยากจะพูดก็คือไม้ตัวนี้ใช้แล้วเป็นภาระต่อร่างกายไหม มีความรู้สึกว่าล้าไหม มีความรู้สึกว่าตบแล้วเจ็บหัวไหล่ไหม ต้องบอกว่าไม้ตัวนี้ มีแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ เจ็บหัวไหล่เนี่ยไม่มีเท่าที่ใช้มาหลายๆครั้งเวลาตบเนี่ยตบเต็มแรงตลอด สบายๆนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่เจ็บตรงเทนนิสเอลโบนะฮะเวลาใช้ไม้ เวลาที่ตีก็จะใช้ตัวรัดเนี่ยรัดไว้ support ไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะส่วนว่าความล้าที่เข้ามาถึงตัวเราเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับสำหรับเวลาใช้ไม้นี้แล้วก็บุกเยอะๆนะครับแต่ถ้าถามว่าล้าข้ามวันมาถึงตอนเช้าของอีกวันหนึ่งไหมไม่มีนะครับก็จบภายในวันเดียวนะฮะถ้าใครเป็นสายบุก ไม่ต้องตัดสินใจนานนะครับตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคุณแน่นอน พูดถึงราคา 1,990 บาทได้อะไร ได้ N ได้กริปได้ซอง ใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อได้นะครับตามแอปส้ม แอปฟ้า ตามร้านใน Facebook หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ VS นะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้มีช็อปของ VS มาเปิดที่สนามแบดมินตัน CMI นะครับ ใครที่อยากจะไปลองใช้ไปลอง test ไปลองดูของสามารถไปได้เลยนะครับ ที่สำคัญมีไม้ให้ลองเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าของช็อปนะครับพี่บิ๊กให้คำแนะนำดีมากๆ แถมยังมาช่วยน็อกให้ด้วยนะครับ ก็ต้องแนะนำเลยว่าคนเชียงใหม่สนใจตัวนี้สนใจแบรนด์ VS ไปดูได้เลยที่สนามแบดมินตัน CMI นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหาไม้ มือใหม่ที่หาไม้ไม่แพงหรือว่ามือเก่าที่อยากได้ไม้ราคาประหยัดที่คุณภาพดีๆ ขอบคุณทางแบรนด์ VS Sport Thailand ด้วยนะครับที่ส่งไม้มาให้ได้ใช้ ใครที่เป็นสายบุกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
คิดในใจ ไปหยิบดีไหมไปหยิบ ไปหยิบล่ะ หยิบ หายไป ปึ๊บปึ๊บไปละไม้ไปละ ไม่หกกูอย่างเดียวแล้วพี่กูตีอ่ะ เยอะไอ้ไพ่ก็ไปหยิบไม้สิโอ้โหตีต่อ มือที่ตกแมงวัน หาเป็นรอยแมงวันปะ